ถือว่าเป็นวิกฤตใหม่ที่คนไทยเนี่ยต้องเผชิญ ความเปราะบางเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็นำไปสู่เรื่องความเปราะบางด้านอาหาร มันก็เลยมาเป็นโปรเจกต์เรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ของกลุ่มคนเปราะบาง ซึ่งสวนผักคนเมืองเนี่ยก็ได้ดูแลในเรื่องของกลุ่มคนเปราะบางในพื้นที่เมือง โปรเจกต์นี้ถือว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ทำร่วมกับสำนักสร้างสรรค์โอกาสสำนักหกของสสส
เป็นชุมชนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงในช่วงสถานการณ์โควิด กลุ่มคนที่เรารวมตัวกันเนี่ยเป็นคนที่กำลังได้รับผลกระทบจากโควิดในครั้งนี้
ช่วงโควิดระบาดเราก็มาทำตรงนี้เลย
ที่นี่นะแต่ก่อนเนี้ยมันเป็น โรงเรียนร้าง ทั้งมืด ทั้งรก น่ากลัว
พื้นที่ตรงนี้ค่ะมันเป็นที่ร้างจริงๆมันเกิดจากที่ร้าง แต่มันเกิดการรวมกลุ่มกันของคนในชุมชนนะคะ
เราลองทำกันไหมปลูกผักกันทำแปลงเอาเธอเอาตรงนั้นนะฉันเอาตรงนี้คนละแปลงละแปลงทีแรกก็ได้คนละแปลงหน่อยๆนะ
แล้วก็ชอบปลูกผักปลอดสารแล้วก็ชอบกินผักด้วย ก็เลยมีแรงบันดาลใจมา
แรกๆไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะไม่มีความรู้อะไรตรงนั้นเลย คิดแค่ว่าอยากปลูกที่สิ่งที่เราอยากกิน ถ้าปลูกกินเองอ่ะมันก็ลดรายจ่ายในบ้านด้วยคืออย่างพริกเราเนี่ยซื้อสิบบาทเนี่ยเราปลูกเองเราอยากกินสักสิบเม็ดยี่สิบเม็ดเราก็มาเก็บที่สวนเราพอเราอยากจะผัดกะเพราเราก็เดินมาตัดที่ต้น ไปทำอาหารที่บ้านได้ได้แจกเพื่อนบ้านด้วย
สรุปแล้วไม่ไปแล้วแต่ตลาด เนี่ยเดี๋ยวให้พี่แจ็คทำน้ำวนไหลมาลุ่มลุ่มลุ่มไอกระเซ็นมาแล้วมันจะงาม อันนก ปลูกมะเขือปลูกพริกอู้มันก็งามจังเลย สวย
อืมอะไรจะงามขนาดนั้น มีแทบทุกต้นเลยค่ะอย่าหาว่าคุย อืม
มีกำลังใจที่ว่าเราจะไปต่อได้อีกค่อยๆขยับไปทีละหน่อยละหน่อยอ่ะเธอเอาไปตรงโน้นอีกหน่อยเธอเอาไปอีกหน่อย
ก็สัญญากับเพื่อนก็สัญญากับตัวเองด้วยเราจะทำให้ดีที่สุด
น่าเชื่อเนาะจากเป็นป่าเป็นอะไรที่แบบหืมสวยนะเนี่ย อดที่ไม่ได้ที่จะต้องถ่ายวิดีโอ เดี๋ยววันนี้ต้องเก็บมะเขือกินกับแกงไตปลา
พอผักมันเริ่มออกดอกออกผลเริ่มเก็บเกี่ยวได้เขาดีใจกันมากที่เขาเห็นผลผลิตตรงนั้นนะคะแต่พอผ่านไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ย มันไม่โตเหมือนที่มันเคยโต ก็เลยเริ่มทดลองเริ่มหาความรู้ว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงนะคะ มีการทำน้ำหมักจุลินทรีย์นะ ค้นหาจากอินเทอร์เน็ตเอง มันก็ไม่ได้ จังหวะว่ามาเจอประชาสัมพันธ์ของโครงการสวนผักคนเมืองค่ะ
ปุ้ยจำได้ว่าปุ้ยเป็นคนคุยกับชุมชนนี้เขาได้ข่าวการเปิดรับสมัครโครงการเนี่ยเขาบอกว่าแม่ๆเนี่ยเจอโครงการนี้แล้วอยากทำอะไรเงี้ยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นก็ลอง list แบบสิ่งสำคัญนะที่ชุมชนทำมาอยู่แล้วก็จริงแต่ยังขาดอะไรอย่างเงี้ยขาดความรู้ขาดปัจจัยการผลิตพื้นฐานหรือยังไงเนี่ยก็ให้เขียนมา
เขาเลือกถูกนะที่เลือกพวกเรา พวกเราดีใจเฮกันใหญ่เลยวันที่ได้อะนะ โอ้ยเราจะได้เข้าโครงการแล้วเราจะได้ขยายที่ของเราแล้ว เราจะได้ไม่ที่เล็กๆแล้วจะได้ใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืมจะได้ไปได้ละ
ตัวนี้มีสรรพคุณอะไรบ้าง นี่เลย กำจัดโรค รากเน่าโคนเน่า
โครงการสวนผักคนเมืองเขาได้มาเติมเต็มเราหลาย ๆ อย่างนะคะ ทั้งงบประมาณนะคะ ทั้งองค์ความรู้นะคะ
อาจารย์เขาจะลงมาทุกเดือน เขาจะมาสอนนู่นนี่นั่นบอกให้เราอบรมเราว่าเราต้องทำยังไงยังไง ทำปุ๋ยหมักยังไงทำไหนแดงยังไง ลงพับดินยังไงเขาจะบอกแนะนำหมดเลยแล้วเราพวกเราก็จะสนุกจากที่เราไม่รู้อะไรเลย
บางทีเนี่ยในช่วงสถานการณ์ที่โควิดมันพีคมากๆนะคะ ก็ ยังมีการติดตามผ่านทางโซเชียลนะคะ ทางออนไลน์นะคะ ทางพี่เลี้ยงกลุ่มก็จะใช้วิธีแบบ เว็บ X หรือ Zoom หรือ Facebook Live อย่างเงี้ยค่ะ คุยกันนะคะ
เบบี้แครอทประมาณ ประมาณเก้าสิบวันกว่าจะได้กิน เลี้ยงมันไป มันยังไม่ลงหัวเลย
อันนี้อันนี้อยู่ในกระถางนะคะอาจารย์ อันนี้ อันนี้อยู่ในกระถางนะคะอาจารย์ บ่มลงเพาะค่ะอาจารย์สามวันงอก
ลงพอกล้าสามวันงอก เย่ดีใจด้วย เย่สำเร็จค่ะ
ช่วงหลังๆมาผักเราก็มีเยอะละ เราสามารถจะแบ่งปันให้เพื่อนให้คนข้างบ้านให้อะไรโควิดเข้ามาเราก็เอาไปช่วยได้ อยากได้กะเพราอยากได้พริกมะเขือเงี้ยเราก็ส่งไปนะแบ่งปันให้
ผักของสวนเราอ่ะจะถูกส่งเข้าโรงครัวของชุมชน เพื่อบริโภคไปแจกผู้กักตัว หลังจากที่เราส่งผู้ป่วยออกนอกพื้นที่แล้วแต่เรายังมีผู้กักตัวที่สัมผัสผู้ป่วย ที่ยังไม่ได้ออกนอกชุมชนไป คือเราก็ขอร้องในระดับหนึ่งว่าให้อยู่ในบริเวณ ที่มันปลอดภัย แล้วทุกอย่างเดี๋ยวเราจะจัดส่งเข้าไป ทำให้เราเนี่ยจะต้องเอาผักจากสวนของเราส่งเข้าโรงครัวในทุกๆวัน เรากลับได้ใช้ประโยชน์มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้สามมื้อดูแลคนเจ็ดสิบคนมันไม่ธรรมดานะสิบสี่วันน่ะเรารู้สึกว่า มันจะต้องมีผลผลิตขนาดไหนเหรอที่สวนผักแห่งนี้จะสามารถ เชื่อมโยงไปสู่การทำครัวกลางเพื่อเพื่อดูแลคน เจ็ดสิบคนสามมื้อสิบสี่วัน อย่างแรกแหละเรารู้สึกชื่นชมเขาชื่นชมในสิ่งที่เขามุ่งมั่นตั้งใจวางเป้าหมายเอาความรู้ที่ได้รับอะไปลงมือทำอะลงมือทดลองว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นไหมมันใช่อย่างนั้นหรือเปล่าแล้วปรากฏว่าเออมันได้ผล
ตอนแรกเรามองไม่เห็นหรอกว่ามันจะสามารถทำได้ขนาดนี้ เราไม่คิดเลยว่าโครงการเล็กๆของเราอะค่ะ มันจะสามารถช่วยสนับสนุนชุมชนได้ แต่พอวิกฤตมันเข้ามาค่ะ ตรงนี้มันเป็นโอกาสสำคัญที่พอเราได้เข้าไปมีส่วนร่วมแล้วอะมันทำให้เกิดประโยชน์มากโดยที่เราก็คาดไม่ถึงอะค่ะ
ผ่านไปร้อยกว่าวันแล้วเนี่ยเรามีผักหลากหลาย แต่ก่อนนี้เรามีผักอยู่สองสามอย่างเอง แต่ตอนนี้เรามีผักขึ้นมาเยอะแยะเลย หง ดูสิเบบี้แครอทที่คุณครูทำให้เราเป็นไงมั่งตอนนี้
โอเคค่ะกำลังขึ้นสวยเลยหัว
หัวดีขึ้นไหมมีหัวไหม
มีค่ะมี
อืมจากที่เราไม่เคยรู้จักดูสิงามเลยตอนนี้ ครูมาตรวจเราจะผ่านไหมเนี่ย ผ่านดิ
การเกิดขึ้นของโครงการเมื่อถ้าย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย เราก็เกิดขึ้นจากการสนับสนุนของสำนักสร้างสรรค์โอกาสหรือสำนักหกที่เราเรียกนะสำนักหกแล้วก็มีโอกาสทำงานร่วมกันอีกก็ในชุดโครงการในชุดฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากในในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ในฐานะคนทำงานนะ เราคิดว่า แหล่งทุนหรือคนที่ทำงานสนับสนุน เรื่องของการส่งเสริมสุขภาพอย่างสำนักสร้างสรรค์โอกาสเนี่ย มีความโดดเด่นอยู่อย่างหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่า มันสอดคล้องกับการทำงานพัฒนา ของเราก็คือการเปิดโอกาสให้คนเล็กๆกลุ่มนั้นแหละ ได้เรียนรู้และลงมือทำและสุดท้ายพวกเขาอ่ะก็กลายเป็น กลุ่มคนสำคัญที่พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาทำมันยังไง
พวกเราอะค่ะก็ ทดลองจาก พื้นที่เล็กๆเองค่ะ แล้วก็มามีพื้นที่อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ โครงการนี้มันมีประโยชน์มากจริงๆนะคะ นอกจากเราจะได้ผักปลอดสารพิษแล้วอะค่ะ เราสามารถที่จะสร้างแหล่งอาหารให้ชุมชนได้ เมื่อเกิดสถานการณ์คับขันนะคะ เราสามารถช่วยกันได้ อยากได้ความรู้ดีๆ ก็ติดตามที่เพจสวนผักคนเมือง แล้วก็ถ้าอยากติดตามพวกเราเราก็มีชื่อเพจนะคะ ที่ร้างไม่ห่างรักร่วมปลูกผักเพื่อชุมชนค่ะ